สวัสดีเช้าวันที่สามอันแสนสดใสนะครับ อากาศดีวันนี้อีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของ Advent in Japan นะครับ ในช่วงฤดูสปริงที่เราไม่เจอซากุระ <laughs> เพราะว่าซากุระเนี่ยก็คือบานไปช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนเมษาแล้ว แต่นี่คือผมมาช่วงปลายเดือนไง ก็สำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าจะอยู่อากิฮาบาระเนี่ย ยาวๆเลย ทั้งวันเลยจะได้มาอัปเดตอากิฮาบาระในซีซั่นนี้ให้กับเพื่อนๆดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง มีอีเวนต์อะไรน่าตำน่าสนใจ แต่ว่าก่อนที่จะอยู่เดินอากิฮาบาระยาวๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปหาของหวานกินกันก่อน ก็คือผมเล็งไว้แล้ว ก็เป็นอีเวนท์ที่เป็นการตามรอย Anime อีกแล้ว เป็นเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ หรือคาโนโจโอคาราชิมัสึเขาจะ collab ร่วมกับสวีทพาราไดซ์ก็คือเป็นร้านของหวานชื่อดังที่เน้นเรื่องแบบเครปอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ก็คือเมื่อกี้เราทานข้าวมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีของหวานตบท้ายก่อนจะได้มีแรงเดินทั้งวันนะครับสำหรับร้านอาหารคาเฟ่เมื่อกี้ก็คือถือว่าดีมากเลยนะ ถ้าท่านใดมามากินเนี่ยก็แนะนำคืออร่อยเลยอ่ะ อันนี้ขนาดกินแค่เมนูเดียวนะครับ แล้วก็เราสังเกตก็คือในร้านอ่ะมีแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย แล้วก็ช่วงเขาเปิดเป็นช่วงช่วงเวลาเท่านั้น อย่างช่วงกลางวันเนี่ยก็เพิ่งเปิดตอนเจ็ดโมงครึ่งก็มีแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยมาทานผมเข้ามาคนแรกหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเต็มร้านเลยแปลว่าต้องเป็นร้านที่คือคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็ที่ผมกินไปเมนูหนึ่งก็คืออร่อยจริงๆ แล้วก็อยู่หน้าโรงแรมที่ผมพักไงนะเป็นอาป้าสาขาโอชาโนะมิสึนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้พักโรงแรมก็คือมากินได้ปกติเพราะว่าเห็นลูกค้าที่เข้ามาในร้านก็ ไม่ไม่ใช่ลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมนั้นเลย ไปแล้วเดี๋ยวผมเดินทางก่อน ผมพามากินนี่อันนี้เป็น signature เลย นี่ เป็นขนม คล้ายๆขนมปลาแต่ว่าสาขาเนี้ยอากิฮาบาระกิโก้เนี่ยเขาจะเอาแบบ Anime มาทำเป็นหน้า นี่ อันนี้มีของโคโนซึบะ แล้วเราก็จะได้ลุ้นการ์ดแถมอันนี้ด้วย อืม อันนี้ของแฝดห้าแต่ว่าที่ผมอยากจะกินก็คือเรื่องท่าสุดแกร่งหน่วยป้องกันอสูรนะแต่ว่าในตรงนี้เขาไม่มีแต่คิดว่าข้างในน่าจะมีเดี๋ยวไปถามข้างในก่อน อ๋อ ありがとうございます ได้มาแล้วครับเพื่อนๆเราจะมาลุ้นกันครับว่าขนมจะตรงกับการ์ดที่เราได้หรือเปล่าขอให้ได้เคียวกะหรือฮิมาริก็ได้ครับ มา มา ได้เคียวกะด้วย แสดงว่าการ์ดกับขนมไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวเดียวกันเอาละครับคุณผู้ชมก็เรากำลังจะกินน้องเคียวกะเข้าไป และแล้วโบคุวะผมกำลังจะกินน้องเคียวกะแล้ว เอาละครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เรา มาถึงชั้นที่จัดงานโอชิโนโกะแล้วนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราไม่มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะมางานโอชิโนโกะเนี่ย ชั้นเนี้ยจะมีอะไรแบบดีๆเพียบระหว่างทาง นี่ถึงแล้ว โอเคครับ ก็ตอนนี้เราเอาของไปเก็บที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะเดินหาอะไรกินปิดท้ายวันนี้ครับ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
ออกมาแล้วครับ นี่ร้านนี้เลย บรรยากาศดี ราคาก็ดี อาหารใช้ได้นะถ้าใครชอบแบบอิซากายะ มีของย่าง มีข้าว มีโอโคโนมิยากิ มีอะไรหลายอย่าง บรรยากาศมีแต่คนญี่ปุ่นนั่งกินทั้งนั้น ก็แนะนำเลย อยู่ใกล้ๆที่พัก ก็คือใกล้ๆกับโซนอากิฮาบาระนั่นแหละ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมเดินกลับที่พักก่อน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆว่าวันเนี้ยที่ตอนแรกโปรแกรมของเราเนี่ย เราจะไปที่คาเฟ่ ไม่แน่ใจว่าเป็นคาเฟ่หรือเปล่า แต่ว่าก็คือเป็นอีเวนต์ของ Sweet Paradise กับคาโนโจโอคาไรชิมัสึนะครับ ก็คือสะดุดรักแฟนเช่าอ่ะ แต่สรุปไม่ได้ไป ทำไมไม่ได้ไปรู้ไหม <laughs> มาแชร์ตัวเองตอนนี้ ก็ผมอ่ะจะไปซื้อของอย่างหนึ่งที่อากิฮาบาระ คือมันเป็นของที่ออกวันแรก แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่รีบไปซื้อเนี่ย มันมีโอกาสหมด ปรากฏว่าไปเนี่ย <laughs> ก็หมดอยู่ดี เออ แต่ทีเนี้ยพอไปอากิฮาบาระแล้วเนี่ย มันก็เลยยาวเลย มัน มัน มันยาวคือเราแบบ เอ้ย ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ เราก็เลยตั้งใจว่าทำภารกิจที่อากิฮาบาระให้เสร็จดีกว่า ซึ่งปรากฏว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็ปาเข้าไปสามทุ่ม เพราะว่าเนื่องจากวันเนี้ยเป็นวันศุกร์ของญี่ปุ่นนะ แล้ววันศุกร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่คนแบบเยอะ ดังนั้นอากิฮาบาระเนี่ยคือแทบไม่ต้องพูดถึง อย่างร้านที่ผมแบบต้องไปซื้อแน่ๆ อย่าง Animate อย่างเงี้ย ก็คือต่อแถวเกือบชั่วโมงจริงๆนะ นั่นแหละ <laughs> ไปซื้อวันก่อนนะไม่ต้องต่อแถวเลย วันนี้คือต่อแถวเกือบชั่วโมง นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้กำหนดการเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คิด แต่ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เป็นคนที่ถ้าสัญญาหรือพูดแล้วเนี่ยก็ต้องไป ต่อให้วันนี้ไม่ได้ไป วันหน้าก็ก็จะไปแก้แก้มือให้ใหม่ เออ จะเป็นคนแบบเนี้ย จะไม่แบบเออถ้าไม่ไปวันนี้แล้วก็ล้มเลิกไปเลย จะไม่จะไม่ทำอย่างนั้น ก็คือถ้าวันนี้ไม่ได้ไปอ่ะก็จะหาโอกาสไปวันต่อไป เออจะเป็นคนแบบนี้ ดังนั้นก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเช็คเอาท์จากโรงแรม แล้วก็จะฝากกระเป๋าเขาไว้ เราก็จะตรงไปที่นี่แหละสวีทพาราไดซ์เลย เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลนี่เอง แต่ว่าแค่มันต้องเดินผ่านอากิฮาบาระ และเราอ่ะดันเดินไม่ผ่านไง เราเดินแล้วเราตันอยู่ที่อากิฮาบาระนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้อดไปเลยวันนี้ นั่นแหละก็เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้นะว่าจะตื่นเช้าๆ แล้วก็เคลียร์ธุระอะไรที่ที่พักให้เสร็จจะได้สบายๆ แล้วก็ต้องเดินทางข้ามจังหวัดด้วยพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ก็ไปพักผ่อนแล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้กำลังจะไปสวีทพาราไดซ์กับสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ ก็อยู่ห่างจากที่พักครับประมาณ สิบห้า นาทีได้ ถ้าเดินก็ประมาณนั้น แต่ว่าเลือกนั่งรถไฟดีกว่า เพราะว่าวันนี้ต้องทำเวลา แต่ขากลับอาจจะเดิน เพราะว่าเราเดินเลาะอากิฮาบาระมาได้ ก็จะได้แวะดูบางร้านที่เมื่อวานอยากดูแต่ดูไม่ทันนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาที่โรงแรมสตาร์ทเดินทางในเวลา สิบสี่นาฬิกา ไปครับ ต้องทำเวลา เอาละครับเพื่อนๆ เรากำลังจะถึงร้านแล้ว นี่เห็นป้ายตั้งแต่หน้าร้านแล้ว แต่ของหมดหรือยังไม่รู้นะ ไปดูครับ อ๋อมี มาแล้ว เป็นเมนูพิเศษ Happy Birthday มิซึฮาระชิซุรุ แล้วก็สำหรับเมนูพิเศษนี้นะครับ ก็คือจะได้การ์ดมาด้วย มาครับเพื่อนๆ เรามาทานเมนูวันเกิดน้องมิซึฮาระกัน ก็เป็นเมนู limited พิเศษเท่านั้น ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเหมือนเครปแล้วก็มีครีมเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้านบน ก็คือเหมือนเอาเครปอะ เอามาทำแบบอันไม่ใหญ่ อันไม่ใหญ่แล้วก็ใส่ถ้วยมาอ๋อเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เออ ข้างล่างเป็นครีมสตรอเบอรี่ โอ้ยจี้มาก ถือว่าอร่อยเลยอ่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆดูนี่ เขาสุ่มได้ลายมามิ แล้วทำไมเขาเอามาทิ้ง ทำไมเขาทิ้งซะแล้ว เขาแปะอยู่ตรงถังขยะครับแปลว่าก็คงทิ้งแน่ๆไม่เอา งานนี้ก็คือผ้าแขวนแบบเดี่ยวจะมีแค่จิซุรุกับซูมินะ แปลว่าสองคนนี้คือคนเด่น มาแล้ว น่ารักมากเหมาสามไปเลย อันนี้เป็นการ์ดแถมครับแต่ได้ นี่ ได้การ์ดแถมน้องมามิมา แต่รูปนี้น้องน่ารักดีนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองมาสั่งอันนี้นะ แต่ว่าจริงๆอยากได้หน้าน้องจิซุรุมากที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาบอกว่า จะเป็นสุ่มมา ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกว่า จะได้หน้าน้องจิซุรุอย่างที่อยากได้หรือเปล่า แต่ว่า กรณีไม่ได้จิซุรุก็ขอเป็น อ่ายาเอโมริหรือลูกะก็ยังดีนะครับ หรือว่า ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มามิก็ได้ ชม มาดูว่าจะได้อะไร แต่ผมมาเห็นแล้ว แต่ว่าผมจะให้คุณผู้ชมลุ้นครับ มาครับแดมนี่ ฮ่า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  เป็นสุ่มนะ แต่ได้น้องจิตรุจริงๆด้วย เฮ้ยเกือบหก <laughs> ทำไมผมไม่ยกกล้องขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้ผมเกือบจะหงายหก อืม น่ารักเกินไป แต่ว่าเราก็ต้องดื่มน้องนะ ต่อให้น้องจะน่ารักแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เราจะอยากเก็บเอาไว้ขนาดไหน ไปแล้วครับ เดินทางต่อกับมิซึฮาระชิซุรุ ฟินแล้วเรา ฟินแล้วไปต่อไปไหนก็ได้ มาครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อ จับเล่นๆห้าครั้งครับ figure มาเฉย เป็นน้องยศบะครับ ชุดฉลองวันเกิดเฮ้ยน่ารักมาก แต่ว่าแอบเสียดายนิดหน่อย ไหนๆจะได้แล้ว ทำไมไม่ได้ตัวที่เราโอชิ <laughs> อย่างเช่นสองคนนี้ มิคุก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในตึกโคโตบุกิยะนะครับ มาดูว่าโคตาบุกิโยะมีอะไรให้เราดูมั่ง พาชมบรรยากาศย่าน Akihabara เขาบอกว่า Akihabara เนี่ย นอกจากของเล่นเยอะแล้วมีอย่างหนึ่งที่เยอะ ไม่แพ้ของเล่นนั่นก็คือคนนั่นเอง กำลังเดินกลับที่พักนะครับ ก็จะออกนอกเมืองอยู่แล้ว ยังอุตส่าห์แวบมาดูที่ Akihabara สักหน่อยหนึ่ง ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี สามวันแรกโตเกียวตามรอยเมะในช่วง season ฤดูใบไม้ผลิสำหรับท่านใดที่คิดว่ามีประโยชน์หรือ ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ยังไงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ แล้วเดี๋ยวยังไงฝากติดตาม อี พี ต่อไปของแอดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกนอกเมืองแล้ว แต่ว่าก็คงน่าจะถึงเย็นๆเลย จะออกนอกเมืองไปแถวเอบินะนะ แต่ว่าก็จะมีวันที่นั่งรถย้อนกลับมาเที่ยวที่โยโกฮาม่า เพราะว่าผมมีงานงานใหญ่ต้องไปหลักๆก็สองงานด้วยกัน แต่จะเป็นงานอะไรฝากติดตามชมได้ใน อี พี หน้าครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ยิ่งท่านที่แบบโหดูทุก อี พี เลยตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่มาติดตามเพจเล็กๆช่องน้อยๆนี้ ก็ยังไงพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ ไปแล้ว